ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนำกันนะครับเนาะหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับเนาะ พี่น้อง เนาะ เข้าเต็มเต็มเนาะพี่น้อง แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งพร้อม นะครับเนาะ แต่ว่า ก็จะพลาด กดติดตามนำกันนะครับเนาะ สำหรับ อ่า ปู่สิเว้าต่อไปนี้ จับคำปู่ไว้ดีๆได้อพี่น้องเด้อ ทั้งหอประทับนะครับเนาะเผลอๆปู่ใส่ต่องวดได้อพี่น้องเด้อ เขียนไว้บันทึกไว้นะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปเด็ดๆคลิปสำคัญสำคัญนะครับเนาะ สำคัญนะครับเนาะอย่าพลาด ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
อืม เป็นคนนำเขาดี
เฮงทั้งบนทั้งล่างจัดไปเลย เอ้า มีวอน เอาออกจากอ่านกันหาเหลือหาชื่อเลย
แม่งละปู เสียง
มันไม่หาชื่อแหวน
เอาออกจากอันก่อน
อันนี้มันไม่หาชื่อแหวนพอเอาออก
ข้ามหมาก
อันนี้เลยเอาออกจากอ่านกันหาเหลือหาชื่อเพชร เพราะว่า ท้ายมันรถ เห็นไหม
เออ
ห้าสิบแปดของอีนางสมพร ปาระ ระวังท้ายรถนะเพราะว่าระวังท้ายรถ แต่อีนางก่อนก่อยผ่าน ไม่ถูกไม้เรียวเห็นไหมไม่ถูกไม้สงสัยจะได้ใส่แหวนแล้วนะ เพราะว่าแหวนยังไม่มีสักนิ้ว ยกแต่มือขึ้นหานิ้วหานิ้วหานิ้ว
อืม
เอ้า มือนี่ว่าท่านได้ใช้แหวน
จ้าเดี๋ยวสิไปจัดการมาให้ปู
เออเราข้ามไหนกับข้ามมาไหนอีนั่งกองกอง เขาจักคือดักยังว่าช่วงเขาพอว่าใช่ ใครเป็นคนเขียนให้ อย่าลืมนะ
จ้า
ว่าเขียนเองจาก ว่าใช่ ไรได้ถือ ขนาดอุจฉาว่าหวังเลย ถวายน้อยคงไม่ตาย ถวายน้อยไม่ตาย ได้หวีผมเบอร์แท้ ว่านี่เราผู้สาวสิโทษเรา
อืม
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ได้ตัวไหนคะคุณนี่ว่ามันธรรมดาเนี่ย
ย้านบ่ได้นอนอยู่แหล้วพ่อ
ว่าวเด็กว่าวมวนได้ว่ะ
<laughs>
ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยพันวาดิ ถวายหน่อยว่ามันธรรมดาแล้วไร เที่ยวมาหาพอดูดูแต่กี้ได้เราได้งูรถ มานี่ว่าได้งูเลยรถ เริ่มไวขึ้นแล้วเนี่ยหัวก็เริ่มเรียงขึ้น
เรื่อง
เริ่มเรียงขึ้นเออว่ามันธรรมดาไร จำได้ไหมวันที่สิบหกวันนี้วันที่สิบ
ใส่ใส่
ครับผม
เป็นมือโชคมือหมาเป็นมือฉันวันดีพญานาคกระช่างในวันที่สิบหก ลูกหลานให้พิจารณาเบิ่งพอกะบาจังทีนะลูกเนาะ
ครับ
แล้วแต่ชิ้นชะตาดวงวาสนาไผมัน บางเที่ยวบางที่ได้เงินกับว่าถือได้หรือได้เงินกับว่าเอาทั้งจมพอ พ่อให้เรากระจมเด้ ให้ร้ายตัวปานนี้ผู้ใดสิถือได้ว่า ถือไม่ได้ก็ไม่ต้องถือสิลูก ฟังเฉยๆฟังด้วยหูดูด้วยตา
อืม
ไม่ประจานไม่มีใครว่าเลยไม่ถือก็ไม่มีใครว่า ถ้าใจเราศรัทธามันก็เกิด แม้ว่าถวาย
แม่นครับพ่อ
มันเป็นจังทัน ศรัทธาอยู่นั่นละมันถูนว่าท่านว่า
โอ้ปูลูกนึกออกแล้วแม่ตะเคียนเพิ่นก็ขึ้นให้มื้อนั้นน่ะ
เอ้า ไม่เห็นเหรอ
โอ้แม่นอีหลีเนาะปู
ห้าเจ็ด
นั่น จะเพิ่งนึกออกเด้อปู
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้
แม่ตะเคียน
ตะลึงเลยนี่นั่งไปนั่งมา
า แล้วก็ศูนย์อยู่กลาง
แม่นแม่นแม่น
แล้วเวลาจุดทำไมมันบอก
อืมเพิ่นอยากให้
ห้าเจ็ดศูนย์
เนี่ยเลยเนาะแม่ตะเคียนห้า
อืม
เวลาเขียนไว้
ศูนย์เจ็ด
อืม
เจ็ด
อยู่ต่อหัว
ห้าศูนย์
อืม
จ้าปู
ใช่
ดังนี้
อืม
มันก็ได้นั่นแหละมันก็องค์ประกอบ
ห้า ห้า
เพิ่นบอกแต่ว่าได้จุดเนาะปู
กัน คืออีหยังมันประกอบกันทั้งทั้งเป็นห่างไหมวะอีนั่งล่ะไปเบิ้งแล้ว
แม่น แม่นปูแม่น อืม
ข้างข้างบนเป็นห้าข้างล่างเป็นเจ็ด
จ้าปู
เลขศูนย์เห็นเป็นเรือนราง
แม่นแม่ครูก็พูดอยู่
อืมมาแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหาเหมือนจะถูกแล้ว
มีปัญหาเนาะปู
ที่เอาจังจังคักคักรวยหมดที
อืม
ว่ามีคนถูกเลย แม่นวะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีแนวปิดแนวบังสักหน่อยสักหน่อยแม้แต่เกิดเป็นคน ยังว่าแก่ผ่านงานเออก็ต้องมีแนวปิดแนวบังจักหน่อยจังฉันแล้วก็เห็นเหมือนกันตัว แม่นวะ
ครับ
ให้เลยตรงตรงเป๊ะเป๊ะโตเดียวโอ้มันก็ว่ามีผู้ขายนะ แต่ไม่แต่ผู้ถือเท่านั้นแม่ว่ามาหาให้
ครับผม
ต้องคิดพิจารณาก่อนซื้อพ่อบอกแล้ว ให้มั่นใจตัวเองที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปยังขึ้นไปซื้อตำบักหุ่ง
เออ
ให้ถามไง
อืม อืม
ที่ไปซื้อหาเจ็ดไปยังขึ้นไปซื้อหาแปด เขาตายมาว่ะ
เออ
ให้มั่นใจตัวเอง
อืม
โทษพ่อไม่ได้ พ่อให้เป็นแนวทางวุ้น
อืม
ว่ามันธรรมดานะ
<laughs> เออ
วันที่สิบหก
จ้า
คัดออกวันที่สิบเจ็ดก็เป็นข้อพ่อว่า
อืม ครับผม
แม่น
ออกแค่แน่นอนบ้าฟ้าไว้กับวันวันที่สิบหกเพราะว่าจะสิ
อืม เออ
ก็รู้จักกลับเอาสิ
อืม
ทำไมไม่รู้จักกลับล่ะ ทำไมไปแล้วทำไมถึงต้องได้กลับบ้านมันก็เป็นอย่างนี้ ไปกลับไปกลับกูแล้วคนกลับว่ามีโชคนะลูกเนาะ โชคว่าไหนกลับว่าไหน จักที่เหตุจังไหนพิจารณาก่อนลูก อดทนเอาจักหน่อยว่าตายหรอก คันตายตายแต่หลงแล้ว งวดนี้ผู้ใดที่ตายให้เริ่มหันใจไว้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ห้ามใจขาดเด็ดขาดแล้ว ใช้ได้หรือรักว่าตายหรอก แต่ว่าพอว่ามีคนฟื้นหลายอยู่ดิ
อืม
มีคนฟื้นหลาย
เจวันฝืนๆปูเจวัน
มีคนฟื้นหลายคนอยู่
อันนี้เขาจะเฟื่อนปูเก็บข้ออะไร
อื ม
บอกว่าจะห้องแห้งอย่าง
ลืมลืมลืมมาวันมานำปู
<laughs>
อ้าวอย่าเดินเอาหมอนเออ
วันเสียเอกเก็บลงรถมาเลยปู
เอาหมอนมาอัดปากไว้
อืม
บางนี่สิเกือบได้วันคือหลาย ทักเรื่องที่ได้มา
เออ
ที่ได้ขั้นเอากันได้ เป็นหนังนักก็ก้อยเป็นหนัง รางวัลที่หนึ่ง มาที่ตายว่ะมาที่ตาย ที่ทำร้ายคนอยู่ว่าพอ
อืม
ว่าเอาละรางวัลที่หนึ่งมันอันตราย
จ้า
ครับผม
เสียเอกได้สิได้ใช้เงินผู้เดียว
มันที่หันใจว่าอี
เสียเอกเสียใส่เงินผู้เดียวปู
เออ ผู้ผู้ดีมันว่าเสียเอง
เออ
ผู้ใดดีนะผู้ตายมาอีนั่งกองกอยผู้ถือ ทักมาแน่ เออเราเป็นจังทันเนาะ เออ ผู้ถือละตาย ผู้น่าได้ละนั่ง มาชักเป็นจังทันแท้ ป้าผู้ว่าถือก็ได้เงินมาค่ะ งวดนี้มีคนได้รางวัลเยอะแยะเหลือเกิน เขาจะแกล้งเข้ามานะลูกนะ
จ้า
ครับผม
พอว่าพอถึงวิ่งแนวไห่ถางหลายทิ้งหลายอย่างลูก
ครับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าทางบุญทางบุญก็ได้บุญ ทางจังไหนเห็นจังสันนะลูกค่อยเป็นค่อยไปลูกผู้ใดว่าท่านใดให้กำลังใจทุกคนนะลูกเด้อถือว่าทิ้งชาตาวาสนาเฮามาว่าท่านฮอดเฮาว่าได้เฮาว่าเก็บเป็น เฮาดีแล้วเฮาว่าเก็บเป็นเอ็นอุ้นเฮาเป็นเฮาป่วยโรคว่าต่ำว่าเทิงดีแล้ว เขาเอิ้นฟาดเคราะห์ไปในตัว ให้แค่ของดูได้ อดทนเอาจักน้อยเออ ว่าได้หลายคือถวายกับอดเอาสักก้อนแต่ถวายกับยังอดทนอันนี้
อืม
ขี่รถมาจะอยู่มา
ครับผม
หารังเกียจให้เขาอยู่เงินเติมน้ำมันบ่ไม่ เพี้ยวมาหาพออยู่นี่ กินเขาไปแห้งกินข้าวไง มาเป็นจังสันถวายวันนี้รอนี่ว่าธรรมดา
เห็นปูกินน้ำกับน้ำไหลไหลแล้ว
เปลี่ยนไปเลยถวาย
ว้าย
<laughs> วันนี้ก็อ้วนได้ปู
เออ
ให้พ่อกินน้ำอยากน้ำว่า
อยากน้ำเบิดเลยปู
คืออย่างคือแล้วถวาย
อืม
เอาจังที่ได้ว่าถวาย
ยังไงล่ะพอ
คือปลาไหลมาออมชูกินแล้วนะ
อื
อะไร
ม
เอาได้พอ
เฮ็ดเป็นวะ
เฮ็ดบ่เป็นพอเดี๋ยวมีแม่ครัวอยู่นั่งกองกอยเฮ็ด
ออมปลาไหลใช้ผักไทยไง
อืม
คือที่แท้ใช้บักเขือนะ
เอา
บักเขือคืนคนนี้
เอาแบบเขาขาแล้ว
อืม
เออ
บ่ขา
ถ้าฆ่าแล้วเขาเรียกว่ามีถืออีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปูรับขันกันปู
พ่อปลาไหลปลาไหลปลาไหลปลา
ปลาไหลยักษ์โตพอ
ปลาไหลเอาจักตัววะที่เออจะเอามากินได้ปลาไหลเขาจักปลาไหลว่ามันว่าไม่เก็บได้ปลาไหล
ครับ
อืม
อืม
ปลาไหลตัวเงาๆเขาจักว่าปลา
ครับผม
รู้จักอยู่พอ
ไหลตัวเงาๆปลาที่เขาแต่ว่าเขาขายแพงนี่
อะไรตัวเงาๆไม่มีเกล็ด
เขาขายแพงเลยถวายถึงไม่เงินชื่อให้พ่อว่า
มีพอ
โอ้ยเป็นเปียก
ปลาไหลมันแพงตัวนึงมันกะเงาน้ำหนักมันกะหลายแม่นว่า
ครับ
เอาจักถามตัวเข้าไป
อืมสาม
อืม
เอาจักถามตัวเออบาดนี้เขาทางมึงนี่ว่ามันไม่น้ำหนักนี่ปลาไหลถามตัวเพราะว่ามันมีน้ำหนักแต่ปลาไหลไม่มีเกล็ดนะ
ตัว
ครับผม
ปลาไหลมันไม่เกล็ด
อืมบ่มีเจ็ด
ปลาไหลก็คือปลาไหลนั่นแหละ
อะไรกันเปียกกับปู
อืม
มันว่ามีเกล็ดกันอย่างว่า
มันเป็นเปียกไหมปู
มันเป็นปลาไหลนั่นแหละทางเมืองบาทมีน้ำหนักเขาจักว่าเขาขายโลเท่าไหร่ถวายด้านถวายว่าไม่เงินถือ
โลเท่าไหร่ละพอ
โลละแพงเลยพอไปเลาะวังแหลพ่อกับว่ากล้าชื่อกินแรงเงี้ยว่าถวายตามรวย
อืม
สิ
ก็เลยอยากขอกิน
แพงปานใดก็สิซื้อมาให้พอนั่นแหล้ว
เออ ก็เลยอยากขอกินน้ำถวายแล้วมึงถึงได้กินยอดว่าจักถามตัว
เลขสามตัว
โลละปาดว่ากล้าถือหรอกพอคิดว่าถวายว่ากล้าถือ
กล้าซื้อพอ
ปา
ดูดีที่สุด
ดไม่แพงอีหลีเลยเอื้อก็ก็แพงนี่แพงอีหลีเลย
แพงก็ให้
เก้าร้อยกว่าคนนี้
อืม
เก้าร้อยเท่าไหร่พอ
ป้าดเขาถือรถไถว่าถวายเก้าร้อยเก้าสิบคนนี้
เก้าร้อยเก้าสิบ
ว่าเรียกพอ
เก้าร้อยเก้าสิบคนนี้อ๋อแพงบ่กินหรอกอ๋อกินคือเก่าหรอก ว่าถือว่ากินกิน
กินแล้วพอสิซื้อมาให้แล้วพอ
เออโลละเก้าร้อยเก้าสิบเด้อ
เอาสามตัวมันได้ฮอดโลบ่พอ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ถามโตว่าหอดโลละ
อืมมันสิจักบาทละพอบาทนี้
แต่ว่าโลนึงมันเก้าร้อยเก้าสิบไหมวะ
ครับ
เออโลนึงมันเก้าร้อยเก้าสิบแต่ว่าถามโตว่าหอดโล ถามโตคือได้ประมาณจัก แปดขีดนี่ล่ะ
อืมสามตัวแปดขีดเนาะครับเนาะ
ถามโตแปดขีด
สามแปด
เออ แต่ว่าอย่าเอาหอดโลเข้าไป มันแพงเนาะแต่ว่าเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม ครับ
เอาจักแปดขีดกับพ่อ
แปดขีด
ถามโต
แปดขีด
ประมาณแปดขีด ได้รู้ป่ะ ว่าหอดโลมีเงินถือว่าล่ะ
มีอยู่พอ
คาดว่ามีจะให้วักเสียเองชื่ออะไร
<laughs>
ไม่ยงมันวะ
มีอยู่พอ
เออโอเค
ครับ
ว้าย
โอเค
โอเคอีกแล้ว
โอเคอีกแล้ว
แต่ยอดโอเคนี่แหละอีพ่อเหมือนตา อ่ะโอเคเขาเรียกว่าถูกต้องเพราะก็ยังว่าอยู่นี่ ก็ยังว่าภาษาไหม ภาษาทันสมัยถ้าถูกเขาว่าโอเค อืม นั่นแหละ มันเป็นจังทันเด้อถวายเด้ออย่าลืมเด้อ
ครับผม ครับบ่เริ่มดอกพอ
อย่าลืมปลาไหลเด้อขาดเด้อ
ครับ
ห้ามลืมเด้อขาด เอาเท้าโตกับพ่อพ่อกินหรือเปล่า เท้าโตแปดขีด
สามตัวแปดขีด
เท้าโตแปดขีดอย่าเอาเต็มเถอะ เอาเต็มไว้ว่าไรได้มันแพงเก้าร้อยเก้าสิบคน
ครับ
แพงมันราคาสูงเนาะ เท้ารับอีร่างกองกอยเรียกว่าเบาเด็กอีร่างกองกอย ฉันยากกับพอว่าจังไหน
ปูรับจานกันปู
รับจาก อีร่างกองกอยว่ะ
รับกัน จ้า
เอ้ว่ามันบวช ว่ามันบวชหกทักถือ ว่ามันจานกองกอย ว่าได้แท้ คาราวะ ใช้ค่ายถือว่าน้อ ใช้ค่ายถืออีกว่าน้อ ค่ายใหม่ดิ
จ้า
ใช่ไหม
ว่าได้ใช้ค่ายเก่าดิ
ใช่ไหม
จ้า
อย่าเอาเบิ่งการมันถือว่าราคา คือว่ามีเงินเหรียญ
ตายกัน
ว่าหลังว่า
เออโอ้นะ
เอ้า ว่าบานหลัง เอาเงินเหรียญมาใช้ แล้วถึงนับมัน ว่าไม่จักบาท เออจังสีได้ จังสีได้แหว มันจะแตกชั่วชั่วเขาวะเข้าใจวะ
จ้า
ทำอะไรก็ให้มันแตกชั่วชั่วเนาะ อย่าให้มันเบาเหมือนบักนุ่นหลาย อืม เอาค่าย ถามว่าค่ายงวดนี้นะลูกเนาะ
อืมใช่
อืม
ปู
ว่าที่สิ้นเดือนแล้วนี่ ตั้งแต่นี่ฮอดสิ้นเดือน
อืม
ค่ายที่เอาจักบาทเพราะว่าลูกหลานเขามาหาพอหลายเนาะ
จ้า
ขั้นว่าเอากับว่าไหนไม่รู้
จ้า
เขาเอิ้นว่าค่าย โอ้ย ค่ายเอาเก้าที่เก็บบาทคือเก่า
กันลูก
แปดสิบเจ็ดบาท
ใช่ก็
เก้าที่เก็บคือเก่า
ได้เป็นเนาะปูใช่ อ๋อใส่หอดวันที่หนึ่งเลยบ่ปู
พวกเราวัดที่หนึ่ง เก้าสิบหกเหมือนเดิม ร่างหันอีร่างสองพรใช่หายเก็บทิพ มาแค่ไหนอีนั่งนกเกียบมาวะ
อืมแม่นปู
จ้า
อีนั่งนกเกียบหนาบูด
อืมก็อยากได้เนาะปู
ให้เก็บทิพ เพิ่มให้เขาจักน้อยได้พอบักก็ให้ดอกให้เบี้ยเขาได้ไหมวะ
จ้า
เพิ่มมาหาบาท เราได้ได้ เลยผ่านโอเค แต่สำหรับงวดมือเก้าที่เก็บบาท แต่สงสัยอีนั่งสมพรคือถือว่าใช่หรอก อ๋อใช่ว่าอะไรกับพ่อว่าท่านฟื้นอยู่ ได้แดงด้วยเหรอ
อ่า
เห็นว่าก็ได้
แม่นปู
จะว่าว่าผู้ขาหลายที่พ่อได้โยว่า ได้กับว่าเธอนั่นหรอก ไปนักตรงนั้นไหนอีพ่อเออแบบนั้น นั่นแหละดวงทั้งวันว่าท่านไม่กาบอกเราได้เราบอกเองนั่งของพ่อสิบหก กายังว่าถึงถึงวันที่สิบหก แล้วไปเฝ้าชื่อวันที่หนึ่ง
อื ม
บอกจำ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 
บอกแต่มือมาที่แรกคุณเนาะปู แต่มามาก่อน
เออจะเฝ้าไปชื่อลูกวันที่หนึ่ง
อืม
ดวงเข้าวันท่านที่ไม่ เอาวันที่สิบหกนะลูกเด้อ
อืมอืม
เอาวันที่สิบหก ขั้นว่าเชียร์พอไปถามว่าเด้อ ว่าพ่อได้บอกอีนั่งสมพ่อว่า
จ้า
นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างต้องแอบแฝงหมด ตรงตรงไม่ได้อยู่ไม่ได้
อ่ะปู
รู้ไหม อยู่ไม่ได้ พ่อเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ร่างพ่อเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ นอกจากขี่ม้าขาวไป
อืม
ข้าจะได้
ขี่ม้าขาว
อืม นั่นแหละ มันเป็นจังหันไหน บูชาได้ท้อบูชาน้ำบักพร้าวจักเก่าจักสิบได้
โอ้
เล่าจนข้อแข็ง บูชาจักสิบได้ท้อ
จ้าปู
บูชาจักเก่าได้ท้อ
จักเก้าจักสิบเนาะปู
โอ๊ ยก็โทษการเปิด บูชาได้ท้อบูชากินน้ำมะพร้าวจักเก้าจักขีดนะ กักแม่นะ โอ๊ยจักมันเป็นแต่อยากหัวนะอีพอกัน อยากกินก็ได้บูชากิน คักแม่นะ แค่เพี้ยวดอก จะเอาแล้วกระบวย
กำลังตอบ เอฟ ซี อยู่ปู
จังมันยากหลายเนาะ กินน้ำบักพร้าวมือกับว่าว่า ใช้ตากับว่าว่ามันตั้งใจฟังพอเลย เออทนใจข้างอื่นผู้นี้เดียว
อ่า กลมๆเนาะปู
ปูคัน
อ่า
นกเจี๊ยบปู
เอ้า ของอีรังนกเกี้ยว
หนักบ่ปู
จ้า
ใช่แน่ ตั้งที่ยังไม่จังถือต้องเก้าสิบเจ็ดให้มันได้ตั้งที่ยังไหม ให้มันได้อย่างนี้เลย แม่นอน แม่นอน
แน่นอนบ่ปู
แม่นอนเนี่ย
สวดสวด
ถือว่าใช้ถูกต้อง เก้าสิบเจ็ด
จ้าปู
เก้าสิบเจ็ดลดใจว่าลดว่าลดว่าลดลดว่าไร
ว่าเรา เอาใส่ซ้ำนี่เนาะปู
ลดว่าไร เกินได้พอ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 ได้พอได้
อืม
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดจำไว้เด้อ
อืม
ชั่วที่หอดวันที่หนึ่งพอ เก้าสิบเจ็ดมันก็ได้หลายเราตัว อ่ะคำว่าอะไรว่าที่ละเออกะชั่วที่หอดวันที่หนึ่งกะสะสมไว้ เก้าสิบเจ็ดสะสมไว้ค่อยจะได้ช่างบุญแม่นวะ
ครับ
ผู้ใดว่าใช้ค่ายพอกะเก็บไว้ดิ
ครับ
เก็บไว้ถ้าถากวัดอืมเขาจักว่า คุณน้ำบอกกอท้าราไรเมื่อทุกอย่างหัววัดนู่นน่ะ
โอ้
เก็บเงินเก้าสิบเจ็ดไว้ ก็ถือหอดวันที่หนึ่ง อืมพอจังถือว่ารวบร่วมกันอืม ว่าถือได้ถามวะแม่นวะ
ครับ
จ้าปู
เออเอาจังท่านละ
ครับปู่
เจ้าฟ้าร้ายเออผู้ละคนกับว่าท่านฟื้นหรือเปล่า ได้ใจห้อนร้ายเพราะ เพิ่งจะฮอดวันที่สิบหก ยังไม่ถึงสองทุ่มเลย
อืม
อยากได้ไหมเนี่ย ผู้จ่ายว่าท่านฟื้นกับไม่ ผู้ถือว่าท่านตรวจลอตเตอรี่กับไม่ ถามว่าจึงได้หนึ่งมีคนถือลอตเตอรี่ว่ารางวัลมี ถามว่าตรวจยังไม่เจอ
อืม
แต่จะมีรางวัลอยู่นะ ระวังให้ดีว่าเป็นใคร
ผู้ใดปู่
อยู่นั่งนี่ละ มีนะแต่ยังไม่ตรวจ
อืม
ดาวพารวยสิมีบ่น้อ
มีรางวัลนะ มีรางวัลนะ
เต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋านี่เลยยังไปว่า
สงสัยสงสัยสงสัย อีนางนกยังมันทุกขาบ่เนาะ
อืม
มาหาเห็นมันทุกขาบ่เนาะสงสัยแต่แม่ดูนี่
อืม
อื
ว่าได้ตรวจอยู่ปู
ม
ว่าหาเห็นกระดาษสงสัย
อืม
มีพิรุธ
จักซื้อตัวใดคือกันปูบ่เห็นนำเขา
บ่มี ว่าแวงมีพิรุธ
อืมมีพิรุธ
มหาเฮงมีพิรุธ
ไอ้มีพิรุธ
มีพิรุธพ่อดูแล้ว ส่วนยิ้มแล้วรวยถามว่ามีไหม อันนี้ก็ไม่พิรุธ บางเทีเอง ได้เท่านั้นล่ะ อีกรางก็ก่อถามว่ามีรางวัลอีกไหมมี ระวังนะระวังนะ
อืม
ถวายน้อยว่ะ
อืม
มีบ่ล่ะพ่อ
ได้เท่าได้แล้ว
ว้าย
ตรวจแล้วก็ผ่าน
โอ้ได้สมพอสมัยก็ภูมิใจแล้วพ่อเอ้ย
อ๋อพ่อหอมปากหอมคอเอาละ
ครับ
เอาไปใช้เรนใช้สองแสนนั่น พ่อไปใช้เรนก็เอาละเท่านั้นก็เอาละ
ได้ทำได้ก็ดีแล้วครับบุญแล้วมัน
เอาไปใส่เหล็ก
เออ
บุญบารมีปู่ให้ครับ
แม่นเออครับ
นั่นล่ะ
ครับผม
บุญของปู่ให้
ครับปู่บ่ซอยก็บ่ได้
ดีแล้วละดีแล้วละไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หวานให้กินให้ท่านแล้วลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุ
แบ่งกินแบ่งท่านให้
สาธุ
ครับ
ไม่โชคไม่ราอีกต่อไป
ครับปู่
เออเพิ่นให้ว่าเงินเทวดา
ครับ
เป็นสมบัติเขาอืมเอาพ่อกับที่ค่อยให้ลูกหลานไปนี่แหละ
สาธุสาธุปู่
ให้ค่อยถางค่อยแปลงไปนับกันแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาเอาเรื่องดีไม่แห้งหรอก
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุ สาธุ
นะครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะพิจารณาเบิ่ง
ตามนั้นนะครับเนาะครับ
นะครับเนาะรอติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณให้แนวทางต่องวดครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ